ประเภทนะ แต่มันมันอยู่ที่เรือนไมล์ซะแล้วสองส่วนใหญ่เขาก็ติดกันเต็มเต็ม เต็มชุดเลยเต็มระบบเลยนี่ก็หกตัว แล้วก็มีบูทวัดรอบใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ที่เขานั่น แล้วก็มีอะไรกันเปลี่ยนเบาะนะเป็นเบาะบลายมั่งเบาะ Recaro มั่งนะครับ พวกนี้ก็ จะได้ไปอีก เท่าไหร่แล้วล่ะ มูลค่าของแต่งที่เห็นเห็นนี่นะ ถ้าจะแต่งกันจริงๆอะ basic เลย <coughs> ถ้าได้รถมาคันหนึ่งแล้วแต่งเองนี่นะ แค่ที่พูดมานี่ก็เบ็ดเสร็จไม่น่าต่ำกว่าห้าหมื่น นะฮะไม่น่าต่ำกว่าห้าหมื่น แต่หลายคนจึงใช้วิธีนี้แหละครับ รถมือสองที่เขามาลงขายนี่แหละรถพวกนี้แต่งมาเต็มแล้วทั้งนั้นนะครับแต่งมาเต็มแล้วทั้งนั้นนะ ของที่แต่งมาในบางทีหลายท่านกลัวโอ้ยรถมันจะช้ำจะโทรมส่วนตัวผมนะ ทำมาอย่างนี้แล้วผมชอบแล้วผมไม่สนนะครับจะช้ำจะโทรมระดับไหนเราก็ดูเอานะคือแต่ของที่เขาใช้เนี่ยของมันเกรดดีมาตรฐานดีกว่าโรงงานที่ให้มาอีกนะครับ ของมันนี่เรียกว่าก็มันคือของแต่งอะ ใช่ไหมฮะทีนี้เราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ทำเองประหยัดกว่าอีกเยอะเลยนะครับนะแล้วเราก็ มาดูสภาพสีสภาพอะไรภายนอกว่าต้องเก็บงานอีกไหมหรือมาแล้วขับได้เลยก็ลองประเมินดู จากราคาฐานของรถแต่ละรุ่นนะเพราะว่า ไอ้รถที่วัยรุ่นเขานิยมเล่นกันเนี่ยมันก็มีหลายตัวครับหลายตัว ยิ่งเด็กวัยรุ่นเล่น ทดลองเล่นรถเขาก็จะไม่เอารถแพงๆมา แต่เขาจะเอามาแล้วมาแต่งของแต่งนี่แพงกว่ารถเยอะนะ ที่เขาเล่นเล่นกันนะที่เห็นกันบ่อยๆเนี่ยหลักๆเลย ถ้า Honda นี่ก็ อี เอฟ อี จี อี เค นะตอนนี้ก็เริ่มมี อี เอส แล้ว ถ้าเป็น Nissan นี่ก็ ตัวเมนหลักๆเลยครับ Cefiro ยอดฮิตยอดนิยม เอ สามสิบเอ็ด เอ สามสิบสอง เอ สามสิบสาม นี่สามตัวนี้นะแต่ เอ สามสิบเอ็ด จะ เยอะ นะฮะ แล้วอะไรกัน ถ้าไป Toyota ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นสามห่วงซะเยอะนะครับ Toyota สามห่วงช่วงนี้จะเยอะมากแล้วก็ โครงหลักๆก็ประมาณนี้แหละครับที่เหลือก็จะรถอื่นยี่ห้ออื่นก็แล้วแต่ชอบแต่หลักๆเขาก็ถ้าเป็นรถยอดนิยมวัยรุ่นเนี่ยก็วิธีแต่งก็จะมีอยู่เท่านี้แหละครับ